ทุเรศ โชว์อย่างนี้ยังจะมาดูนู่นนี่นั่นแบบ อะไรอย่างเงี้ยผมเลยแบบ จริงมันเป็นการ entertain นะครับทุกคนจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้แบบอยากจะมาดงมาเด้งอะไรให้คุณดูหรอกนะผมเก็บไว้ให้คนที่ผมรักดูคนเดียวดีกว่านี่
เรียกได้ว่าซัดกับชาวเน็ตเนี่ยแบบจุกๆเลยครับคุณผู้ชมสำหรับ เจอาร์ 1ในแดนเซอร์ของลำไยไหทองคำนั่นเองนะฮะที่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการออกมาไลฟ์สดตามที่คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นคลิปกันไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามีชาวเน็ตเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์นี่แหละหลังจากที่บอสนะฮะมีประเด็นกับลำไยไหทองคำไปก็คือยอมรับว่ามีการคบหากันจริงนั่นแหละนะก่อนที่ตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เองก็ได้มีการแยกย้ายกันแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นปัญหาในวงกว้างแล้วก็รุกลามนั่นเองนะมาถึง เจอาร์ นะครับที่เล่าในไลฟ์สดนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่มีการลงคลิปใน Instagram ไปนะฮะเป็นคลิปเต้นนะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายหลายคอมเมนต์500 กว่าคอมเมนต์แต่ว่า เจอาร์ เนี่ยก็บอกว่าไม่ได้ไล่อ่านอะไรนะจนไปเห็นบางคอมเมนต์เนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าทุเรศบ้างนะครับคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยนะฮะก็ยังมีเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโชว์แบบนี้เนี่ยใครจะเข้ามาดูนะฮะงานนี้เนี่ยก็ทำเอา เจอาร์ เนี่ยเดือดไม่ไหวนะฮะคุณผู้ชมก็คือมีการมาเล่าประสบการณ์นี้เนี่ยในไลฟ์สดของ เจอาร์ ที่มีการขึ้นไลฟ์เนี่ยนะฮะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ทำไปเนี่ยมันก็คือการ entertain นะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ไม่อยากจะมาเด้งมาอะไรให้ดูหรอกนะครับคุณผู้ชมและก็บอกว่าผมเนี่ยอยากจะเก็บไว้ให้คนที่ผมรักเนี่ยดูคนเดียวดีกว่านั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะ เจอาร์ เองก็ได้มีการโชว์รอยสักที่แขนนะฮะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ามีความหมายเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราลองไปฟัง เจอาร์ พูดกันหน่อยครับคุณผู้ชมกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์แบบนี้นะฮะก็เรียกได้ว่าโดนผลกระทบไปนั่นแหละนะฮะคุณผู้ชมถ้าใครจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันนะคุณผู้ชมหลังจากที่มีดราม่าเรื่องของลำไยไหทองคำคบกับแดนเซอร์เนี่ยนะฮะก่อนที่จะไปเฉลยว่าเป็นบอสแดนเซอร์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม เจอาร์ เนี่ยก็ถูกทัวร์เนี่ยไปลงเหมือนกันจนเจ้าตัวเนี่ยต้องออกมาชี้แจงนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันหน่อยครับ
ผมไม่เข้าใจเลยผมล่าสุดผมลงคลิป เต้นใช่ไหมวันต่อมาแล้วผมไปใส่เสียงอาจารย์อะใน IG คนมา ผมไม่ตอบใครเลยนะแต่ไอคอมเมนต์ IG ขึ้นไปแบบ500-600อะแบบแล้วเขาบางคนแบบทุเรศ โชว์อย่างนี้ยังจะมาดูนู่นนี่นั่นแบบ อะไรอย่างเงี้ยผมเลยแบบ จริงมันเป็นการ entertain นะครับทุกคนจริงๆอ่ะผมก็ไม่ได้แบบ อยากจะมาดงมาเด้งอะไรให้คุณดูหรอกนะผมเก็บไว้ให้คนที่ผมรักดูคนเดียวดีกว่านี่ ใช่ครับ เออ ว่าไป นี่ ใช่ครับ ใครจะไป โอ้ คุณก็ มันเป็นการ entertain คุณให้มันแบบ กรีดกราร์ดหน้าเวทีแค่นั้นแหละ อย่าไปใส่ใจเลย ปล่อยผ่าน เล็บเท่ร้อยพ่อพันแม่อย่าแคร์ใช่ครับ มันคืองานสนุกแค่นั้นพอใช่ครับ ผมมา เมื่อผมจะสักอันนี้ทำไมคุณ นี่ผมสักมาเลยนะ อันนี้มันเป็นรูปผมนะ จริงๆอ่ะผมอะฮิปฮอปนะคุณทุกคนนะ ดูเดี๋ยวดูชุดดูอะไรสิ แต่ว่าเนี่ยผมก็เป็นเหมือนโจ๊กเกอร์เนี่ย ผมมาให้ความสุขทุกคนเนี่ย บางทีผมก็มีหน้ากากยิ้มบางทีผมก็มีเรื่องเศร้านะทุกคนนะ